เรื่องของการดึงรายได้เข้าประเทศจากการท่องเที่ยวนะคะ ผู้ประกอบการที่ถนนข้าวสารเขามองไปถึงช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยหรือว่าเทศกาลสงกรานต์นี่แหละค่ะที่จะมีรายได้เข้าประเทศชดเชยกับช่วงซบเซาจากวิกฤตการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
สำล้อเนี่ย
โอ้แย่มากเลยครับ
ตกไปประมาณเท่าไรพี่
โอ้หลายตังค์เหมือนกันบางทีเคยวิ่งได้วันสี่ห้าร้อยนี่ก็เหลือวันร้อยสองร้อย
ร้อย ร้อย สองร้อย เองเหรออยู่ได้เหรอพี่
ครับร้อยสองร้อยก็เหลือค่ากินก็ถึงบ้านร้อยสองร้อยก็พออยู่ได้
อืม
วันชนวันไป
อือฮึ
ครับ
แล้วอย่างงี้แบบเรา ปกติปีที่แล้วสงกรานต์นี่เรา รายได้เราเพิ่มขึ้นเยอะไหม?
ดีครับวิ่งควงกะหน่อยทั้งคืนหน่อยก็ได้พันกว่าบาทสองพันเหมือนกันครับ
อืม
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์
อือฮึ
ปีนี้ผมคิดว่าน่าจะคนน้อยมากเลยล่ะปีข้าวสารเขาก็อาจจะกลัวพวกม็อบพวกอะไรนี่นะครับ
เสียงสะท้อนจากผู้ขับสำล้อรับจ้างที่ถนนข้าวสาร ซึ่งเป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญของชาวต่างชาติ แสดงให้เห็นถึงความกังวลต่อสถานการณ์ทางบ้านเมือง ที่อาจส่งผลทำให้เขามีรายได้น้อยลงจากการทำมาหากิน เดิมทีที่ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ถนนข้าวสารเงินสะพัดมากที่สุดในรอบปี แต่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้อาจต้องตัดสินใจใหม่ หากรายได้ไม่คุ้มทุน ก็มีความจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจกลับภูมิลำเนา
ก็ดูอีกทีหนึ่งก่อนครับดูทีหนึ่งก่อนใจก็อยากจะสู้ต่อเพราะ เผื่อมันคนเยอะแต่ถ้าคนน้อยคนกลับบ้านเยอะก็ก็ต้องกลับแล้วดูก่อนครับ
เช่นเดียวกับผู้ประกอบการร้านขายผัดไทยยอมรับว่ายอดขายที่ลดลงตั้งแต่เริ่มมีเหตุการณ์ความวุ่นวายทางการเมือง จากเดิมเคยขายได้วันละกว่า สามร้อย จานต่อวัน แต่ทุกวันนี้ขายได้ไม่ถึงร้อยจานต่อวัน จึงต้องตัดสินใจว่าจะเสี่ยงอยู่เปิดร้านขายในช่วงสงกรานต์เพื่อชดเชยยอดขายตลอดช่วงที่ผ่านมา แม้จะยังไม่แน่ใจว่าจะคืนทุนหรือขาดทุน
เอ่อปีนี้ทั้งปีที่รอเวลา high season แต่มันไม่ high เนื่องจากว่ามีม็อบใช่ไหมคะเอ่อพี่ก็ค่อนข้างที่จะต้องหารายได้อะค่ะ
อืม
ก็อาจจะต้องเปิดอะค่ะ
อือฮึ
ค่ะเปิดเปิดเพื่อขาย แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าสถานการณ์ว่านักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวที่ข้าวสารเหมือนปีก่อนๆที่ผ่านมาหรือเปล่า
ขณะที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ถนนข้าวสารบางราย มีกำหนดอยู่ท่องเที่ยวในเมืองไทยจนถึงช่วงสงกรานต์กลับไม่รู้สึกกังวลเรื่องความปลอดภัยจากสถานการณ์บ้านเมือง และตื่นเต้นที่จะได้ร่วมเล่นน้ำในเทศกาลสงกรานต์ถึงแม้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไม่มากก็ตาม
Uh, about the protest, I was not worried about the protest because everyone, um, if you stay here, all the people are so nice. So the protest is over there, and yeah, the real Thailand is here. So.
สงกรานต์ปีนี้มีทั้งที่วิตกและไม่วิตกว่าจะซ้ำรอยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต หากย้อนกลับไปในช่วงเวลา ห้า ปีที่ผ่านมา มีเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมือง ที่นำไปสู่การใช้ความรุนแรง เกิดความสูญเสียที่ยังฝังรากอยู่ในความทรงจำของชาวไทย ซึ่งหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ปีนี้หลายฝ่ายจึงคาดหวังว่าสงกรานต์จะเป็นเทศกาลแห่งการสืบสานประเพณีอันดีงาม อีกทั้งยังเป็นโอกาสที่คนไทยจะหันมารักใคร่สามัคคีกันดังเดิม เพื่อลบภาพความเป็นอาถรรพ์สงกรานต์เดือดที่ไม่มีใครคาดหวังจะให้เกิดซ้ำขึ้นอีก